เก่งมากค่ะลูก เก่งมากๆนะคะ ค่อยๆเดินค่ะลูก เก่งมากๆค่ะลูก เจอเสียงข้าวสวย ข้าวสุกเดินมาหาข้าวสวยข้าวสวยยกมือใส่ข้าวสุกเดินหลบเลย เอ๊ เก่งมากลูก รู้จักหลบน้องเนี่ย อืม ต้องรู้จักเกรงใจน้องนะ น้องยังเล็กอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหม น้องเดินไม่ได้ข้าวสุกเขาก็รู้ เก็บกินอะไรอะลูก เก่งมากลูก เก่งมาก เดินมาแต่ไกลเลยลูก โอ้ย มาถึงตรงนี้ล้มเลยเหรอลูก ลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นใหม่นะคะ ลุกขึ้นใหม่นะคะ ลูก ลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะ โอ้ย แม่อยากช่วยนะลูก แต่แม่ก็อยากให้หนูลุกเองนะคะ มันเก่งนะคะ จะเข้าห้องน้ำ มาแม่ช่วยนะคะ อืม ปวดฉี่ ข้าวสวยปวดฉี่นะ ยืนลุกเอง อืม โอ้ เดินมาอีกรอบลูก ลุกขึ้น ลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นให้ได้ลูก ลุกขึ้นแล้ว มันเก่ง ลุกขึ้น อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เก่งมาก เก่งมากค่ะ ลูก ค่อยๆ อ้าว ค่อยๆสิลูก ค่อยๆสิลูก เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ อันนี้ครั้งนี้แม่ช่วยนะคะลูก อ่ะ แม่ช่วยเอาขึ้นนะคะ ค่อยๆเดิน เดินโชว์ หนูอย่าวิ่งสิลูก เขาชอบวิ่ง เขาสวยชอบวิ่ง วิ่งแล้วทำให้เขาล้ม ถ้าเขาค่อยๆเดินช้าๆน่ะจะไม่เป็นไร เนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาเอาเร็ว ตามมาตามมาเร็ว ตามมาเร็วคนเก่งนะคะ คนเก่งนะคะ อ่ามาลูกมา ตามมานะคะ ค่อยๆเดินอย่ากระโดดสิลูกอย่ากระโดดค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะ เก่งมากค่ะลูกเก่งมากๆนะคะค่อยๆเดินค่ะลูก เก่งมากๆค่ะลูก ค่อยๆนะคะ ทรงตัวได้ดีนะคะลูกเก่งมากนะคะ อ่าเล่นเล่นเล่นให้เล่นสักหน่อยนึงจะได้ดีใจนะลูกนะ ได้ถึงของเล่นแล้วนะ อืม เก่งมากๆนะคะเดินต่อไหมลูกเดินต่อไหมคะ เดินต่อไหมหรือจะเล่น เดินต่อหรือจะเล่นคะลูก เด็กน้อยของแม่ เก่งที่สุดเลย เดินต่อนะคะปล่อยมือนะคะ ปล่อยมือนะคะเดินต่อนะคะมาลูกมา ทางนี้นะเอ้ยนั่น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 ทำไมต้องกระโดดล่ะลูกทำไมต้องกระโดดล่ะคะ เอ๊ ค่อยๆเดิน เก่งมากๆเลยค่ะลูก เก่งมากๆเลยค่ะ อืมอ่ะพอแล้วนะ พอแล้วนะได้ให้แล้วนะ ให้ของเล่นนะคะ เก่งมากค่ะลูก จกมือรัวๆเลยเก่งมากๆค่ะลูก อ่ะไปให้ของเล่นหนูนะคะ อ๊บโอ้โหกระโดดมาถึงนี่เลย <laughs> กระโดดมาถึงนี่เลย <laughs> ไม่เอาของเล่นเลยกระโดดมามาจับตรงนี้ <laughs> เก่งมากเลย อ่ะเลี้ยวกลับมาฝั่งนี้สิเลี้ยวกลับมาสิ ไหนเลี้ยวกลับมาสิ เลี้ยวกลับมาสิคะลูก ไหนอ่ะอ่ะ อึ๊บอึ๊บอุ้ยอ่ะเลี้ยวกลับมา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  เลี้ยวกลับมาค่ะลูกเลี้ยวกลับมานะคะเด็กดีของแม่อ่ะนั่นนั่นนั่นเก่งจังเลย เก่งมากที่สุดเลยค่ะลูก เก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะค่อยๆตามมานะคะ ค่อยๆตามมานะคะนี่หนูค่อยๆสิคะลูกหนูอย่ากระโดดสิคะลูก ค่อยๆนะคะ อันนั้นนั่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 น อ่าพอแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วเนาะเก่งมากเลยค่ะเดินเยอะมากเลยวันนี้ เก่งมากๆเลยค่ะลูก ขอบคุณค่ะที่ติดตามหนูนะคะ ดูใครดูพี่ต้ม ดูพี่ต้ม พี่ต้มสลับกรงอยู่กับข้าวสุก ข้าวสุกใส่เสื้อลดความก้าวร้าว ลดความรุนแรงนะ ใส่เสื้อลดความรุนแรงเขาหวงกรงเขา ให้ข้าวต้มอยู่ในกรงข้าวสุกหวงกรงโวยวายใหญ่เลย แม่ใส่เสื้อให้ แล้วก็หายนะ เออเสื้อนี่คือลดความรุนแรงได้เลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืมขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ยังหวงอยู่ยังหวงอยู่ ยังมองข้าวต้มอยู่ ครับเออกรงนี่ของพี่ข้าวต้มมาก่อนลูก คนนี้ตามแม่ตามแม่ชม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 จ๋า ชมหาแม่ค่ะลูก เขามองแม่เขาตามแม่เหมือนกันชมส้ม อยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ มาอยู่รวมกันกับข้าวสุกไม่ได้นะครับ คนเก่งนะครับอยู่ตรงนี้นะอย่าทะเลาะกันเมื่อกี้นะลูกนะ อ่าถ้าอยู่รวมกันทะเลาะกันนะลูกต้องแยกอยู่คนละส่วนนะ ข้าวต้มคนเก่งนะครับ <laughs> หล่อจริงๆเลยเนี่ยลูกชายแม่เนี่ย หล่อมากๆเลย เออ นับวันยิ่งหล่อเขาทุกวันทุกวัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ